กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดี FC ทุกท่านพบพ้อกับน้องนัดคือเก่าพี่น้อง ตอนนี้เฮากำลังเข้าป่าเนาะบุกป่า บุกป่าเข้าป่าหาเห็ดพี่น้องเอ้ย หาเห็ดละโงกเนาะแต่ว่าสิได้หรือบ่ได้เนี่ยมาลุ้นมาชมนำกันเด้อ ว่าสิได้หน่อยหรือได้หลายได้พอแกงบอกหรือบ่ได้เลย <laughs> มาลุ้นมาชมนำกันเอ้าเห็ดละโงกป้าลุง แต่ว่ามันเป็นดอกบาน เออ บานเลยเด้นี่ ว้าวสองดอก ป้าลุง ในสองดอกก็สิฮักเอาแต่ นี่แหละแต่ดอกมันนี่แหละ ได้แล้วเฮาก็เลาะต่อเนาะ เอ้าอันนี้เห็ดหยังเนาะ บ่ได้เอาแต่เห็ดละโงกเด้อ อันนี้เห็ดดิน แกงแซ่บ เลาะไปเรื่อยๆ อ้าว เจอไข่เห็ดละโงก ไข่เห็ดละโงกป้าลุง เห็ดเอาเปาะอยู่ เป็นไข่อยู่เนาะ บรรยากาศยามเช้าๆก็สิครึมๆป้าลุงเอ้ย เบิ่งคือสิฝนสิตกกลางเว็นเนาะ แต่ก็ขออย่าตกห้ำเฮากันแล้วกัน <laughs> ถ้าตกลงมานี่ เปียกเบิดทั้งคนแล้วก็เปียกเบิดทั้งโทรศัพท์เลยเนาะ เพราะว่า โทรศัพท์ก็บ่ได้กันน้ำกันหยังเนาะแถมกับ บ่ได้ถือกระเป๋าอีก ใส่ ถุงกางเกงมาเลย ไปลุ้นนำกัน ว่าสิได้บ่ได้ คันทาลายตากะน้องนัดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะ ตอนนี้นัดกำลังพา ท่านผู้ชมบุกป่า หาเห็ด พี่น้องเลาะไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ย ว้าว เราเห็นไข่เห็ดละโงกพี่น้อง เห็นไข่เห็ดละโงกพี่น้องว้าว พี่น้อง ไข่บักใหญ่หนึ่งพี่น้องเอ้ย โอ้ยแต่มันงาม เห็ดอุปุอยู่ โอ้ย สนีเอ้ย <laughs> สนีเลี้ยว
ว้าย คือดอกงามแท้
บักใหญ่อุปุ ไม่ได้เห็นดอกเดียวนะจะบอกให้
โอ้
โอ
น้องนัดมาสนี่สิง่ายให้
พี่น้อง ดอกบักใหญ่อึ้งลึงอยู่พี่น้องเอ้ย
น้องนัดเราคือเห็นเนาะเราคือตาดีแต่เนาะ
มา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  ว้าเหลือมเหี่ยวเขาเมาสนี่งัดเลย โอ้
สนี่ง่ายขึ้นมานี่เลย อุ้ยสนี่แทงก้นมันอะ
แต่เห็นนะเห็นดอกนี่
ไม่ใช่ดอกบาน
สมกับดอกบานเลยสนี่เอ้ย
ไม่ใช่ดอกบาน
สนี่ก็ต้องเจอแต่ดอกบานนี่แหละ
โอ้ยสนี่เบียด
น่านพูนพูทั้งบานทั้งหนาก็มีสนี่เอ้ย
สนี่เบียดง่ายไปทางไม่ใช่บานทางไหน
โอ้อันนี้บานพูนทางหนาพุ่นน่ะ โอ้ยบ่ได้เห็นหยังเฉพาะมาหาเห็ดจังบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะสนี่นี่ก็ได้ มาหาเห็ดเห็นแต่น้องนัดถ่วงให้เอา บ่เห็นจักเถื่อเห็ดก็ได้ หัวใจสะอื้น นอนกอดกับปืน บ่สดชื่นเหมือนกอดขวัญใจ
เฮ้ยแทงตู้บอกใจ
ฮะ
อ้าไข่ไข่ไข่น้องหนักนี่ได้ไข่
ไข่ไผวะ
ไข่
ไข่เห็ดพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งใกล้ๆพี่น้องหยุดสนี่หยุด ให้ท่านผู้ชมเบิ่งก่อนอู้
สิพ่อแบบนี้แหละพี่น้องเลยนี่
แม่นอันนี้เป็นไข่เห็ดว้ายมีแต่หมุดมีแต่นะปวก
ปวก
มีแต่ปวก
สนี่ก็สิง่ายมันนะ
อยากเจอแบบนี้เลยพี่น้องแกงแซ่บ
เมื่อนี้สนี่ได้มีดงามมา
ๆมีดสนี่บ่มีผู้ใดกล้าเยี่ยมนางดอก
ถ้าแม่จะไปอยากให้เอามาพี่น้องเอ้ยยันล่มใส่มีดตัวเองถ้าแม่บอกว่าต้องเอาไปไม่ต้องเอาไปถ้าแม่
คะแนน
แต่นี่แกบริถือดอกนี่สนี่แกก็ใส่ตะกร้าว่า
ตาหัวมีดกา ยาวๆเนาะผู้ใดแนม
แหลมคม
เขาเจ้าแนมเห็นมีดเขาเจ้าก็บอกกล้าเข้ามาใกล้นางแล้ว
นางมีอาวุธติดโต กันโต
แม่น พี่น้อง อันความหวยมากับสนีป่าปัดมาเจอแม่น้องกิ๊กพี่น้องเอ้ยหาอยู่ผู้เดียวเพิ่น มันลงป่าแล้ววะจ๊ะ มาหาผู้เดียวบ่ย่านผู้บ่าวกุมบ่ ผู้บ่าวอยู่แถวป่านะ เราอย่าออกไปน้ำกิ๊กพี่น้อง ตั้งบ่ย่านอะไรเนาะ
ยังบ่เห็นคนพอคนเขาแต่มานี่พี่น้องเอ้ย
ว้าเธอ
แม่น้องกิ๊กก็คิดย่านแน่กับป้านั่น
มาผู้เดียวนี่
ย่านยังย่านคน
ก็แม่นแล้วหงป่าก็หกบ่ห้าหก
มีหรือบ่มี เออ อันนี้ก็ดอน
มาก็มาไกล
เสือโก้พี่น้องอันนี้นะ
เพิ่นเอิ้นดอนเสือโกกตะกี้น่ะมีเสือบ่
ก็มีให้แล้วแต่ค่าปฏิการเนาะ มันก็เป็นดงเลย
แต่ข้าวตะกี้มีเสือ
ได้กับปลาดอกเฮ็ดเฮาก็หาก็ได้ซำนี้แหละเฮ็ดบาน
พี่น้อง เห็นอีกแล้ว แต่ว่าเป็นดอกบานพี่น้องเอ้ย มีทั้งจุ่มและก็บานเนาะ พอเฮ็ดออกลายมือแล้วมือนี้เรามีโอกาสได้มาหาเฮ็ดพี่น้องเอ้ย หน้าก็ยังบ่แล้วดอกพี่น้องแต่ว่ายังบ่หลายเนาะ เฮ็ดกะหาก็ได้สำนี้แล้วพี่น้อง อันนี้ครับเฮาปกกัน เฮ็ดละโงกกัน บานไว้อยู่ข้างล่างเนาะ มื้อนี้น้องนัดสิพาพี่น้องเลาะป่า หาเห็ดนำกันเนาะ ป่าสีเขียวๆอ้าวเจออีกแล้วป่าลุงแต่ว่าเห็ดละโงกนะเจอแต่ดอกบานป่าลุงเลย ตอนจุ่มๆนะคือบ่เจอตอนจุ่มๆมันคาแต่ดำหน้า <laughs> ตอนจุ่มคาแต่ดำหน้าเนาะเจอแต่ตอนบานๆนี่แหละ อันนี้ก็ได้ บ้านก็เอาบ้านก็แสบคือกัน เลาะต่อไป พี่น้องยังบ่ได้เมื่อพี่น้องเอ้ย ยังเลาะอยู่แถวป่านี่เนาะ เลาะหาเขาแม่น้องกิ๊กเขาอันสนีป่าก่อน <laughs> จะไปทางใดหรือแยกกันไป ป่ามันบัดกวางควง ลงทางพี่น้องเอ้ยเมื่อกี้นี่ เราก็สิได้ตามทางลงไปเรื่อยๆเนาะ เราจะเข้าไปเบิ่งว่าอันนี้เป็นเห็ดหยังเนาะ โอ้ย หมุนป่าหมุนป่าหมุนป่า หมุนป่าอุ้ย อันนี้มันเป็นเห็ดหยังเบิ่งเฮาสิเบิ่งก่อน โอ้ยเห็ดเผึ่งพี่น้อง แต่ว่ามันเถาแล้ว บีบอ่อนแล้ว โอ้ยพี่น้องเอ้ย เห็ดละงูกเรืองก็จนว่าเถาเลยเนาะ เสียดายเด้ ยาย เห็นอยู่บ่ พี่น้องเลาะไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ย ลงถีบลงแดนกลับไปกลับมาอยู่ผู้เดียว มันมาเจออันหญ้าของน้องกิ๊กเนาะ ป้าลุง ตอนนี้ก็มาเจอเห็ดแล้ว มาเพาะเห็ดแล้ว เก็บเห็ดนำกันเด้อ เห็ดก็งามอันนี้ดอก จุมีจะปุ๊อยู่ จะเป็นงาม เด้อมาเก็บนำกันเด้อ นี่ค่ะนี่ ลมพัดวิววิวพี่น้องเอ้ย ว้าวแนมไปเห็นแต่ไกลเลย ลมเอ้ยลม ลมหนาวพัดห่วงเขา ลมเอ้ยพัดมาเบาๆ แต่ห่วงเหงาเข้าเต็มห้องใจ จากนามาเกือบ2 ปี อยู่ราชธานีเมืองไทย แดนดินกินสตอบักใหญ่ แต่หัวใจห่วงหาบ้านเฮา โอ้ยเก็บเห็ดพี่น้องเอ้ย เก็บเห็ดไปนำกัน ว่าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะ หัวใจนะห้องนี้ เกือบว่ามันหยุดเต้น เมื่อเลือกมองเห็น เขานั้นเอาซองมาเซิน อ่านเบิ่งข้างใน หัวใจน้องเกือบหยุดเดิน แต่ว่ามีเสียงคนเอิน ว่าตั้งใจเด้อนาง เมื่อวานยิ้มได้เมื่อนี้ต่อไปยันน้ำตาออก แล้วเบิ่งคนเพิ่นเล่นมาบอก หอดยามเพิ่นตอนหับเคยมาใกล้แล้ว เสียงแววแววเพิ่นหาวเพิ่นซืน ส่วนเฮาเป็นคนขมคืน ยืนลีอยู่ข้างเสาไผ่ เสียงดังวอนวอนตู้สีอักษรเปิดเพลงขึ้นแล้ว เสียงเฮเคยดังมาแซวแซว ว่าแม่เท่าแก้วช่วยเปิดประตู เจ้าบ่าวเจ้าสาว มาหาสมกันแท้นอสู่ พี่น้อง ร้องเพลงไปนำพี่น้องเลย อยู่ตามป่าตามโคกลมพัดเย็นดีบรรยากาศดีดีพี่น้อง บรรยากาศดีๆเนาะ ห้องเพลงหาเก็บเห็ดพี่น้องเลย <laughs> ห้องไปตามมัน น้องนัดนี่แหละเนาะได้สำได้กะ ห้องคงแบบมักม่วนนะพี่น้องเอ้ย เป็นคนที่ว่ามักม่วน แต่ตอนเขาโรงเรียนกะเสียงบ่ดีดอกแต่ว่า เรามีความสามารถที่ว่าร้องเพลงนะพี่น้อง แบบว่าบ่อายนะ ได้แต่คะแนนก็มักซิบมักซิบพี่น้องเอ้ย หมู่บัดอายเนาะร้องเพลงแบบสั่นๆเพลงกันเด็กอนุบาลนะ เฮาบัดร้องเพลงแต่ว่าเพลง ยาวๆแบบนี้แหละเป็นเพลงลาวเนาะ เป็นศิลปินนั่นคนลาวที่ว่าร้องเพลง เสียงกะสิแบบนี้แหละ <laughs> ผิดพลาดประการใดกะน้องนายก็ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะ
เห็ดปวกพานดอกหนึ่ง
เห็ดปวกพาน
เป็นตานี่แต่บอกเดี๋ยวเอานี่แต่เก็บ เอากระตาต้องขึ้นมาใส่
นี่พี่น้องพี่น้อง เบิ่งเบิ่งเบิ่งกะคักพี่น้อง
จังหวะ
อันนี้เป็นเห็ดปวกพานเนาะมันก็สิเป็นดอกแดงๆพี่น้องเลย มันเป็นแบบนี้เนาะ
เขาก็เอาซะดอกนี้
อันนี้เป็นเห็ดปวกพานพี่น้อง
มันเป็นป่า ที่ป่าเนี่ย
นี่เป็นดอกก็สิเป็นดอกแบบนี้พี่น้อง
ย่ามันหากระพ่นมาอื่น
แดงๆแกงแซ่บเพื่อนกับเห็ดปวกกัน เห็ดปวกธรรมดาเฮาเนาะ ยายที่เพิ่นป่วยอะไรพี่น้องเพิ่นไปหาหมอแล้วอันนี้แหละยายย่าน้องกิ๊กนี่แหละ เป็นจังไดยายหูจ้ะน่ะ
คือหูซึกว่า แวบลงแน่ คือหูซึกก็แวบลงแน่ คือว่าไข้ขึ้นจักน้อย
ไข้ขึ้นจักหน่อยอืดน้ำลายก็โอเคแล้วบ่
น้ำลายก็ยังเจ็บอยู่ก็บ่แห้ง เดี๋ยวนี้นะ
แต่ว่ายากินเพิ่นเบิดแล้ว
ยากินหมด
เบิดแล้วยังหาเงินว่าซั่นหาขายเฮ็ดซะก่อนจังสิไปยื่นอาญาเพิ่นน่ะคันได้เพิ่นน่ะ
หาเห็ด
<laughs> โอ้ยแต่ละคนเนาะพี่น้อง เอ้า เห็ดปวกพานพี่น้องเอ้ย น้องอันนี้ก็เห็ดเฮาเนาะ ขี้ผุ่นน้ำมันเห็ดปวกพานพี่น้องเอ้ย ทางลุมก็มีเป็นเห็ดบานเนาะ พี่น้องคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้พี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องน้องนัดด้วยพี่น้องเด้อพบพ้อกันคลิปต่อไปพี่น้อง สบายดี